สวัสดีครับเพื่อนๆชาว POCO M5 ทุกท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูครับ ว่าเฮ้ย POCO M5 เนี่ยจะเป็นมือถือที่น่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ มาลองติดตามคลิปนี้ดูแล้วกันครับ ก็ลองเข้าไปดูใน channel ผมก็ได้ครับ มีคลิปเกี่ยวกับ POCO M5 อ่ะทำมาเยอะมากๆเลยครับ ก็แบ่งเป็นเกมๆไปแบ่งเป็น อย่างๆกันไปนะครับ โดยคลิปนี้มีเพื่อนๆถามมาว่าขอรีวิวเจ้าตัว Disney+ Hotstar หน่อยได้ไหมโอเค นะครับ ได้จัดไปเลย นี่ครับ เจ้าตัว Disney+ Hotstar ครับ ดูความเร็วของมันก่อนถือว่าแบบดูความเร็วของมันก่อนนะ กับมือถือ 3,000 บาท ดู ดูดู ดู นะครับ ถ้าคุณแบบไม่ดูแล้ว เป็นเบราว์เซอร์ เปลี่ยนเป็น Hotstar ออกปุ๊บ เข้าออก ดูครับ คือ มันเร็วไปหมดนะครับ กับเครื่อง 3,000 บาทเร็วขนาดนี้คุณคิดว่า คุ้มไหม แค่นี้ก็คุ้ม คือมันเร็วมาก คือเครื่องเนี่ยไม่ได้ว่ามีแค่ เครื่องเปล่าๆนะ มีเกมเต็มเลย ผมโหลดไว้เพียบเลย เพราะว่าเอาไว้ เครื่องนี้ไว้ดูหนังเล่นเกม เครื่องไม่ใช่เบาๆนะ บอกเลยเครื่องนี้เริ่มหนักเหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะ แต่แค่แรม 6 ของมันเนี่ยเอาอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ที่Disney+ Hotstar เลยดีกว่านะครับ ก็ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวเปิดเสียงนะครับ สุดเลย ให้ผมกดถูกไหมถูกสิ นี่ครับ เห็นไหม
มีเพียงศึกเดียว ต่อสู้กับด้านมืด ตลอดเวลา
ไม่มีปัญหา นะครับ เสียงเนี่ยผม บอกเลยว่าเครื่องนี้อาจจะไม่โดดเด่นเรื่องเสียง เพราะว่ามีลำโพงข้างคู่เดียวข้างเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นลำโพงคู่ รวมๆเลยนะครับสำหรับการดู Disney+ Hotstar เนี่ยนะที่ผมดูอ่ะดูอีกทีก็ได้ นะครับ ลื่นไหลดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องสำรองหรือเป็นเครื่องหลักเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันเร็วแล้วก็แรงมากๆสำหรับ เรื่องภาพเนี่ยผมให้ประมาณสัก9 เต็ม 10 ได้เลยนะครับ เพราะว่า กับราคาเนี่ยได้ภาพขนาดนี้ก็โอเคแล้ว แต่เรื่องเสียงเนี่ยผมอาจจะให้สัก8 เต็ม 10 ละกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นเรื่องเสียงนะครับ แต่เรื่องความเร็วเรื่องความลื่นความค้างอะไรเนี่ย ผมมองว่ายังไม่เจอเลยครับ ตั้งแต่ใช้มาค้างเคิงอะไรยังไม่เจอเลย นะครับ โอเคนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจจะซื้อ POCO M5 นะครับ ผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆในราคา 3,000 บาท นะครับ ก็สนใจก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะทำลิงก์สั่งซื้อเรียบร้อยนะครับ สินค้ามีจำนวนน้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้หายากมากๆนะครับ